ช่วงนี้หลาย ๆ คนก็เริ่มออกไปท่องเที่ยวแบบ New Normal ไปถ่ายรูปสวย ๆ ตามสถานที่ต่าง ๆ กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศสักหน่อย วันนี้เมืองไทยประกันชีวิต เลยขอแชร์ทริคเอาใจสายแชะ เทคนิคถ่ายรูปด้วยมือถือง่าย ๆ ให้ได้รูปแบบมือโปรมาฝากกันค่ะ รับรองว่าถูกใจโยสายชิลสายแชะ แล้วก็สายแชร์อย่างแน่นอน ดูเสร็จต้องรีบออกไปเก็บภาพสวย ๆ ตามกันเลยล่ะค่ะ วันนี้ขอปักหมุดมากันที่แลนด์มาร์คที่ฮอตฮิตในโซเชียลสุดๆ ถูกใจคนชอบถ่ายรูปแน่นอนกับร้านซาฮาราแคมปิ้งแนวใหม่ที่ยกทะเลทรายซาฮารามาไว้กลางกรุงเทพ มุมถ่ายรูปเก๋ๆเพียบแบบนี้กล้องในมือสั่นเลยล่ะค่ะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยกับ 5 เทคนิคถ่ายรูปด้วยมือถือง่ายๆ ได้รูปแบบมือโปรค่ะ 1. เทคนิคการจัดองค์ประกอบภาพ องค์ประกอบภาพที่ดีแน่นอนว่าจะทำให้ภาพของเราโดดเด่นและน่าสนใจขึ้นแน่นอนค่ะ ซึ่งเทคนิคที่ได้รับความนิยมและเข้าใจง่ายที่สุดก็คือ เทคนิคจุดตัด 9 ช่อง ง่ายๆ ด้วยการสร้างเส้นแบ่งภาพเป็น 3 ส่วน ทั้งแนวตั้งและแนวนอน จากนั้นนะคะให้วางวัตถุในภาพอยู่ที่จุดตัดมุมใดมุมหนึ่ง ก็จะได้องค์ประกอบภาพที่ไม่อึดอัด และโฟกัสสายตาได้อย่างชัดเจน เทคนิคนี้นะคะใช้ได้ทั้งการถ่ายรูปบุคคลและภาพวิวเลยล่ะค่ะ 2. เทคนิคการหาทิศทางของแสง เทคนิคนี้นะคะหลายคนอาจจะลืมไป แต่จริงๆ แล้วการเลือกทิศทางของแสงให้กับภาพของเรานั้นสำคัญมากเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะการถ่ายภาพบุคคลเราต้องไม่ลืมให้นางแบบหันหน้าไปในทิศทางที่รับแสงแดด เพื่อให้ได้ภาพที่สวยชัดเจน ไม่ย้อนแสงหรือมืดเกินไปนั่นเองค่ะ 3. เทคนิคการใช้มุมกล้อง ใครเคยเจอปัญหาเวลาถ่ายรูปแล้วมักจะดูอ้วนเกินไป หรือดูตัวเตี้ยเกินไปบ้างคะ เทคนิคการจัดองศาของกล้องหรือมุมกล้อง ช่วยคุณได้ค่ะ เทคนิคง่ายๆเลยก็คือ ลองใช้กล้องถ่ายมุมเสยขึ้นเล็กน้อย หรือนั่งย่อลงนิดให้กล้องอยู่ต่ำกว่านางแบบ ก็จะช่วยให้เราได้มุมกล้องเก๋ๆที่นางแบบดูสูงเพรียวขึ้นแบบไม่ต้องพึ่งพาแอปเลยละค่ะ 4. เทคนิคการสร้าง foreground หรือฉากหน้า Advance ขึ้นมาอีกหน่อยกับเทคนิคที่ตากล้องมืออาชีพนิยมใช้กัน เทคนิคนี้จะทำให้ภาพถ่ายธรรมดาธรรมดาของเราดูมีมิติ และเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ เพียงแค่เราหาวัตถุให้อยู่ด้านหน้าของแบบ แล้วถ่ายเน้นโฟกัสไปที่นางแบบของเรา แค่นี้ก็จะได้ภาพที่มีฉากหน้าดูเบลอๆมีมิติ ดึงให้นางแบบของเราน่าสนใจมากขึ้นด้วยค่ะ 5. เทคนิคคุมโทนด้วยชุดและ prop เทคนิคสุดท้ายนี้นะคะ จะทำให้ภาพของเราเป๊ะปังอลังเวอร์ เรียกยอดไลค์ได้เยอะแน่นอน นั่นก็คือการคลุมโทนของภาพนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีของชุดที่ควรจะเข้ากับ location หรือตัดกันไปเลยเพื่อความโดดเด่น แถมอีกนิดให้ดูมี taste ด้วยการหา prop ให้เข้ากับบรรยากาศ สามารถหยิบจับมาใส่ให้ได้ท่า pose แบบใหม่ๆ แค่นี้ก็ได้ภาพสวยๆไม่ซ้ำใครแล้วล่ะค่ะ ได้เทคนิคถ่ายรูปด้วยมือถือง่ายๆ ได้ภาพแบบมือโปรกันแล้ว ก็เตรียมออกไปเที่ยวหาสถานที่สวยๆ และลองใช้เทคนิคที่แชร์กันวันนี้ดูนะคะ แต่ถ้าอยากได้ภาพสวยๆ เหมือนอยู่แคมปิ้งกลางทะเลทรายแบบนี้ ตามมาได้ที่ร้านซาฮาราถนนพระราม 9 ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืม ไม่ว่าจะเที่ยวที่ไหนก็ต้องดูแลตัวเอง เที่ยวแบบ New Normal เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะคะ หรือถ้าอยากเที่ยวแบบไร้กังวล สบายใจหายห่วงเรื่องสุขภาพ เราขอแนะนำความคุ้มครองสุขภาพแบบเหมาจ่ายสำหรับทุกเจนกับ Super Health ที่เลือกได้ตามใจคุณ คุ้มครองครอบคลุม ทั้งโรคร้ายโรคทั่วไป รวมถึงโรคระบาด สมัครได้ตั้งแต่อายุ 11 ถึง 80 ปี ดูแลต่อเนื่องถึงอายุ 99 ปี เข้าถึงการรักษาได้อย่างสบายใจ เลือกความคุ้มครองได้ตามที่คุณต้องการค่ะ จ่ายเบี้ยประกันเบาๆ คุ้มครอง 1-5 ล้านบาท ต่อการรักษาแบบผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง เลือก D-Health นะคะ และถ้าต้องการความคุ้มครองสูง 20-100 ล้านบาทต่อปี ก็เลือก Elite Health ค่ะ อย่าลืมใส่ใจดูแลตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตกันนะคะ